สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้จะพาไปที่ไหน
คิงคองปาร์คหรือเปล่าลูกเขาเรียกว่าคิงคองปาร์คหรือเปล่า
คิงคองมีรูปปั้นคิงคองยักษ์ด้วย
ค่ะเดี๋ยว
ฟังชื่อก็ตื่นเต้นมากเลย
ฟังชื่อก็ตื่นเต้น
ไปรับเพื่อนมาด้วย
เดี๋ยวพอไปถึง เอาไปรับเพื่อนเหรอเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวค่อย ถ่ายให้ดูอีกทีนึงเนาะ
ใช่ไปรับต้นข้าว
โอเค
เข้ามาชมดูก่อนได้นะ
เอาเดินดีๆลูก
หมดยังของแผ่นนี้นะ
เดี๋ยวได้ดิ
เดี๋ยวระวังรถนะระวังรถ
อย่าเล่นน้ำ
เต้นเต้นอย่าเหยียบไปตรงนั้นเลยลงมาตรงนี้ลูก โอ้ย
อยากเล่นน้ำอ่ะ
อยากเล่นน้ำ
น้ำเย็นจนเล่นไม่ไหวแน่นอน
มันเย็นนะลูก
เล่นไม่ได้
เดินเดินดูระวังตก
เล่นได้อย่าให้ของไม่ได้
มารถต้นแต่มันก่อน
มานี่ยืนก่อนยืนก่อนยืนก่อน
น้ำมันพัดแรง
ไป
ไป
ไปลูกไป
โอ้ยข้าวปองเยอะ
อ่ะตอนนี้ก็มาถึงสระมรกตแล้วนะคะ
ไป
หัวจะทิ่มลงนะลูก เออ
นานฝั่งไม่ก็ว่าอย่าเล่นน้ำ
คุณที่ไหน
จับดู อุ่นเหรอ
ไป
มาเที่ยวนี่
อุ่นแค่มือจับก็พอมันอุ่น
เหรอ
ก็ต่อยลอง
หรือว่าจะเอาผ้ามาไหมล่ะ ห
ไม่เอามา
รือ
ต่อว่าก็เราคนอื่นเราซึ่งขับรถเลยเรือลืมอย่าง
ไม่
อ๋อห้ามลงเล่นน้ำเห็นไหมนั่นเขาบอกไปลูกไปนั่นน่ะป้ายอ่ะต้นข้าวเห็นไหม
น้ำมันพัดแรง
ใช่อันตรายลูก เออเขาบอกว่าห้ามลงเล่นน้ำเห็นไหม
แต่ถ้านี้กัน800แต่มันเหลือ
เอาไป800ว่า
แต่800ไม่มีอะไรเลยนะ
เอาไปกันโลเหลือก็โล แต่เราไม่ได้เอาน้ำมาเลยนะ
โอ้คุณไม่เอา
เรา ไม่ได้เอาน้ำมาเลยเด็กจะหิวน้ำไหม เออเปิดตามวิวันอยู่ในป่านี่เลย น้ำก็สวยแหละ วันนั้นไป ท่าปอมน้ำก็สวยสวย สวยมากลูก คิงคองอยู่ข้างนอก
ได้หรอปะ ไม่ผมมา
ไอ้เก่งเปิดปากก็ได้ลูกเผื่อหายใจไม่ออก หายออกเหรอ หายออกก็ใส่ให้ชิน เดินระวังลื่นนะลูก
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว กายจะเป็นลมแล้ว
เดินเดิน เดินเดินเดิน
ต้องก้าวทำยังไง
คนเข้าก็จะ อ่า
อย่าวิ่งลูกอย่าพากันวิ่งครับ ตรงนี้ระยะทาง ตรงนี้คือ 1,400 เมตรเนาะ 1,400 เมตร ก็โลกว่าๆเกือบโลครึ่งเนาะ นี่เรายังเดินไม่ถึง500 เมตรด้วยซ้ำเนี่ยแต่เริ่มรู้สึกเหนื่อยแล้วแหละแม่ว่า
หนูได้ออกกำลังกายไปด้วย
จริงเหรอ แต่เต้นเหนื่อยยังอ่ะ เหรอ วัยรุ่นนี้ แม่เริ่มหอบแล้วแหละแม่นั้น
บอกว่าไม่มีที่พัก
เออไม่มีที่พักเลย
ถ้าหนูมีที่ทำเล็บจะวิ่งไปทำเล็บเลย
ทำเล็บทำอะไรลูก
พ่อว่าหนูไม่ได้ทำเล็บเลยอ่ะ
<laughs> มันเกี่ยวกันไหมเนี่ย
มา
ทำเล็บมันต้องเข้าร้านเสริมสวยเลยลูก
ที่พัก
ใช่
ถ้ามีที่ทำเล็บหนูวิ่งไปแล้ว น้ำอะไรเนี่ย กล้าลงไหมน่ะน้ำแบบนั้น
ไหน แหวกว่ายปทุมมาอยู่ไหว
จริงเหรอ
ต้องเรียนนะ
เต้นเรียนมาเหรอลูก เต้นเรียนมาเต้นว่า
ยังไงสั่งกันยัง
เฮ้ย
มาที่เร็ว
ไหนมีใครมีขยะไหม เอามาทิ้งไหม
นี่ไง
อ๋อไม่มีก็ไปเลยลูก
น้ำตื้นเยอะกว้างมากก็ มันวิ่งเล่นได้เลย
น้ำตื้นไหม
น้ำเยอะ
ไม่รู้จะมีโจล็อกใช่ไหมเดี๋ยว
ต้นอะไรนี่
เพ ราะว่าเอ้ยพระ
ก็เปรี้ยว
ฮะ
ว่า
พระวา
พระวา
ไอ้นี่
เปรี้ยว
ต้นสะเตียวไป
พระวาวง
พระวาวงเออวง
อะไร ไหน
ต้นอะไรลูก หลีกทางก่อน
พันจำ
ทุกเอาหลีกทางด้วยนะ
เอ้ย มังตาล
ครับต้นมังตาล
ไม่ได้รู้เลย ไม่รู้เลยว่า ถ้าไม่ได้อ่าน
ตรงนี้ก็เป็นที่เที่ยวเชิงอนุรักษ์ไหมนี่ ศึกษาระบบนิเวศเหมือนกันเลยนะตรงนี้นะ คล้ายๆกับไอ้ ท่าปอมมันนะ
ตั้งไว้ตรงนี้ได้
มันหมดแล้วเหรอ เอามาให้ป้ามา นั่นไงป้าบอกให้ทิ้งถังขยะเมื่อกี้ ต้นอะไร
ยางมันหอมออูหมู ยางมันหมูเหรอใช่ยางมันหมู
เออ ถูก
เฮ้ยนั่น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  กอหมุย
หืม
ก็หยุม
หอมอ หอยออุกอยุมกอยุมกอยุม
ก่อหยุม
นั่นไงนั่นไงนั่นกระดิ่งนะนู่นไงสองอันเลยนู่นนู่นนู่นสองอันเลย นี่ด้วย เอ๊ะนี่แล้วกัน
ไปเลย
ตรงนี้อะไรไม่มอง
ฮะ แสงแดด แต่ดีว่าแดดไม่มีนะวันนี้นะ โอ้ห้องน้ำ
มันหินเนี่ย
เนี่ยเหรอหินเหรอ ไม่รู้ทีแรกหนูมองหนูว่าเออห
น่าจะเป็นปูหรืออะไรนะ
นูว่าเป็นตะไคร่น้ำนะ เออ เออน้ำใสจริงๆแหละ แต่ไม่น่าเล่นแต่ว่า
อยู่
ไม่มันถ้าเห็นฟองฟอดฟอดอย่างนี้ <laughs> ก็ไม่กล้า ที่ว่าเสียงปรบมือแล้วน้ำผุดคือที่สระแก้วเหรอ
วนเลย
ตรงนี้สวยหรือว่าเรากระโดดลงไปดีกว่า
เอาเลยเอาเลย
ว่าใส
เอาเลย
ตรงนี้ดูนิดเดียวก็น่ามอง
เราจะกระโดดเลยค่ะวะ
อย่าวิ่งอย่าวิ่งอย่าวิ่ง
ต้นข้าวอย่าวิ่งนะลูกมันจะลื่นนะ ตะไคร่มัน อ๋อ มีหนามด้วยเหรอ
เอา
อ๋อเขาต้องเลาะตะเข็บมันออกก่อน ถึงจะเอาไปทอเสือได้ อย่าเสียงดังหลายตาเต็งนะ
อย่ายุ่งกันอย่าไปยุ่งกัน อย่ารีบไป
ต้นข้าวต้นข้าว
ค่อยๆเดินลูกค่อยๆเดินลูก
ไหน
ไปเดินเดิน
ไหนไป
เดินดิไหนยุงกัดอ่ะ
แล้ว
ไม่ต้องรีบ
นั่นไงสระแก้ว
ไหนเนี่ยเหรอ เนี่ย
นี่ไงสระแก้ว
ค่อยๆเดินลูก เก่ง ต้นข้าวอย่าเดินเร็วลูกเดี๋ยวเผื่อไปถึงสระใหญ่เดี๋ยวมันตก เขาไม่ให้ลงไงเขามีป้ายอยู่เมื่อกี้
ใช่
เขามีป้ายห้ามลงเล่นน้ำนะลูก
เป็นข้าวนำหน้าเกินครึ่งทางเลยของทำไม
เห็นไหมสุดแล้วเห็นไหม
อย่าชิงกันสุดแล้วนี่ มันก็ไปพร้อมกันแหละต้นเอ้ยมาลูกมา เดี๋ยวเดี๋ยว นั่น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 
มานี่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 
มานี่เต้นเต้นมานี่ก่อน
นี่ลงมานี่
ลื่นนั้นลื่นนั้นดินลื่นนั้น
เดี๋ยวเรารีบไปข้างหน้ามันรีบไปข้างล่างนะ
โอ้ย ดูเผื่อตก
ใสมากนะ
นะ เดินระวังนะลูกนะ เดินระวังมันจะตกนะลูก ไปยืนดีๆเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ นี่ยืนดีๆเดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ นี่ลึกนะเติ้ล น้ำลึกนะลูก
ลึกมาก เห็นแล้ว
เล่นแล้ว
ไม่ให้ลงเล่นน้ำเลย
โอ้เหรอ
ทำไมเขาไม่ให้ลงอ่ะลึก
มาคล้องก้อยลงเล่นเป็น
เออ
มันลึกเหรอ
ระวังนะลูกนะ
ตามจะมากินมือแล้วอันนั้นมาแล้วสองตัวมันกัดนิ้วขาดแล้ว
เฮ้ยวางนี่วางนี่วางนี่มันตอด
ปลาอะไรไม่รู้
มันบอกเรือไปคลอง
น้ำใสมาก
ใสมากแล้วก็น่า
ลุกขึ้นลุกขึ้น
ของที่โรงเรียนเลยใช่อันนี้มันจะสนุกกว่า เรียนนี่ดีกว่า
อุ้ยดอกไม้สวยมากดอกใหญ่จัง ดอกไม้สวยมากเลยเนาะ โอ้ขึ้นบันไดเลย
ไปเดี๋ยวแล้ว